เมนูของเราในวันนี้นะคะ จะมาทำแกงกล้วยดิบไก่กันจ้า วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะมีกล้วยดิบปอกนะคะ ล้างแช่น้ำเกลือนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ ใบโหระพา ใบมะกรูดนะคะ พริกแกง แล้วก็เนื้อไก่จ้ะ มาตั้งไฟกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็นำพริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ เมื่อพริกแกงของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ผัดให้สุกนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เมื่อเนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะคะ ก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงเลยจ้า ใส่ลงไปโลด พอปรุงเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือใส่กล้วยเลยจ้ะ ตอนนี้กล้วยของเราสุกแล้วนะคะ เด็กกิ๊กก็จะเติมกะทิอีกรอบนะ พอดีว่าไม่มีหัวกะทิหางกะทิอะค่ะ พอทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้า ใบโหระพาได้เลยจ้า กลิ่นหอมเตะจมูกมากหิวแล้วเนี่ย ทำไปเนี่ยคิดถึงที่บ้านเลยนะ แกงกล้วยบ้านๆแบบเนี้ย แต่ก็มีหลายคนนะคะ ไม่รู้ว่ากล้วยดิบเนี่ยสามารถนำมาแกงได้นะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ก็อร่อยอยู่เหมือนกันแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยหอมยั่วฟินมาก น่ากินมากเลยค่ะ แกงกล้วยดิบของเรานะจ๊ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ หืม ข้าวสวยร้อนๆต้องมาแล้วแหละ
ส่องไปในยามราตรี สะดวกสบายสิ้นดี ขาดไปที่อย่างไม่มี คือขาดคู่ชมสมฤดี ก็ใครต่อใครนักข่าวคู่กันนะบอกรัก